ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตลอดจนแฟนๆทาง YouTube ที่เคารพครับนะฮะผมเอกแม่สายก็กลับมารับใช้ท่านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะฮะเรามาเสนอพระอีกหนึ่งองค์นะครับ ออกในวรรณะขาวนะฮะวรรณะนี้ค่อนข้างจะสีขาวนะครับ หรือว่าเรียก เซรามิก handmade นะครับ
เพราะว่าสร้างด้วยมือผิวจะขาวเหมือนเซรามิก แล้ว
พระองค์นี้นะฮะก็เป็นพระที่สร้างโดยแบบพิมพ์นะครับ ของหลวงกะละไมนฤมิตนะฮะเป็นผู้แกะแบบพิมพ์
หลังจากที่แกะแบบพิมพ์เสร็จแล้วก็ถวายให้กับพุทธจันโตเป็นคนกดบล็อกแม่พิมพ์ของพระสมเด็จ
นะฮะซึ่งเป็น บล็อกแบบพิมพ์ของหลวงกะละไมนฤมิตเนี่ย เป็นผู้แกะถวายในสมัย รัชกาลที่ สามรัชกาลที่สี่ประมาณนั้นนะครับ ประวัติต่างๆนี้ผมได้รับเรื่องราวมาจากอาจารย์สมพงษ์วินิตนะครับ ท่านก็เป็นคนบ้านช่างหล่อนะครับ แต่กำเนิดนะฮะแล้วก็ท่านก็เรียนจบเพราะช่าง ได้รับ รางวัลศิลปินดีเด่นทางด้านศิลปกรรมจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ท่านก็มีความรู้นะฮะในเรื่องการสร้างสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็ได้เห็นนะฮะตอนที่ท่านเป็นเด็ก แล้วก็ท่านเป็นหลานคนสุดท้ายนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้ของหลวงกะละไมนฤมิตด้วย หลวงกะละไมนฤมิตนี่ก็มีตัวตนนะฮะตาม ประกาศราชกิจจานะครับ ก็คนดูแล้วนะก็มีรายชื่อนะครับ เป็นช่าง
ปั้นขวาในสมัยรัชกาลที่สามและในสมัยรัชกาลที่สี่
นะครับ ซึ่งจัดว่าเป็น ช่างปั้นใน ช่างสิบหมู่ทีเดียว พระองค์นี้นะฮะก็ มาตกอยู่ในมือของคุณหลีคิม คุณหลีคิมท่านก็เป็นผู้ที่ช่วยเหลือทางวัด ทางวัดทางด้านสิงห์บุรีนะฮะ แล้วก็คุณหลีคิมนี้ก็ได้ รับพระองค์นี้มานะก็เลยกลายเป็นพระของคุณหลีคิมนะครับนะซึ่งเป็นพระองค์ที่สวยงามนะจัดว่าเป็นพระที่มีรูปทรงที่สง่างามที่สุดทีเดียวนะครับเท่าที่เคยเห็นมานะฮะ
สมกับเป็นเซรามิก handmade จริงๆนะครับ
คุณลีคิม นะก็ฝากบอกมาทางผมนะครับว่า ถ้าพระองค์นี้นะฮะ ตั้งใจที่จะมอบให้กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่ท่านก็เป็นอดีตสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรนะครับ พรรคก้าวไกลเมื่อ สองสามปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทีนี้ จะให้คุณพิธาได้ ใช้พระองค์นี้ เหตุผลที่เพราะว่าท่านเห็นว่าคุณ พิธานะครับ ท่านเป็นนักการเมืองที่ มีความ จริงใจนะครับมีความน่าเชื่อถือนะครับสามารถที่จะพาประเทศชาตินะครับไปในทางที่ดีได้นะครับ คุณลีคิมเนี่ยท่านก็เลยมองเห็นความสำคัญนะครับนักการเมืองที่ดีนะครับคุณลีคิมท่านก็จะมอบให้กับคุณพิธานะฮะ ถ้าหากว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับท่านทราบหรือว่าท่านรู้นะครับก็ติดต่อเข้ามานะฮะหรือว่าติดต่อไปที่คุณลีคิมก็ได้นะครับคุณลีคิมท่านก็จะมอบพระองค์นี้ให้กับ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเนี่ยก็ขอให้มารับ ก็แล้วกันนะครับ ก็เอาฝากมาด้วยนะฮะเห็นแล้ว สวยงามมากเลยจริงๆนะครับพระองค์นี้ก็เป็นพระที่สร้างโดยสมเด็จพระยันโตนะฮะ บล็อกของหลวงกระไมนะครับ สง่างามแล้วก็ แข็งแรงนะครับ
สมเป็นเซรามิก handmade อีกองค์หนึ่ง ของพระสมเด็จ
แล้วก็ ฝากไว้นะครับท่านใดที่ เป็นสมาชิกนะครับใน กลุ่มของคุณพิธานะครับก็ ช่วยบอกนะฮะให้คุณพิธานะมาติดต่อรับได้นะครับ คุณลิคิมท่านก็จะมอบให้นะโดยความ จริงใจทีเดียว ครับคลิปนี้นะฮะอาจจะจบเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับที่ติดตามรับฟังรายการอยู่นะฮะ ไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับถ้าหากว่าเรามีเหตุการณ์ดีๆพระดีๆนะครับ เราก็จะนำมาเล่าให้ท่าน ผู้ชมนะครับในช่องนี้ได้ ชมกัน นะฮะไงก็ต้องกราบสวัสดีกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ